สวย มองแบบเผลอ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 
สวัสดีครับสบายดีทราเวลมาแล้วครับกับ
สุดหล่ออยู่ทางซ้า ยผู้ชายอยู่ทางขวา
ทริปนี้นะครับเที่ยวสุขใจนะครับไปถึง
ไปคู่ไหมครับอาจารย์ขึ้นเลยนะ
สิบสอง ปันนานะครับทริปนี้นะครับเราก็ พาคณะนะครับเดินทางนะครับสามประเทศเลยไม่ว่าจะไทยลาวจีนนะครับแต่เราขอเริ่มคลิปนี้นะครับที่เมืองหลวงพระบางเลยแล้วกันนะครับ เราก็ต้อนรับคณะนะครับที่สถานีรถไฟฟ้าหลวงพระบางนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พาทุกท่านนะครับเดินทางสู่น้ำตกตาดกวางซีนะครับซึ่งคณะที่เราไปนะครับเป็นคณะ ผู้สูงวัยนะฮะสวของเรานะครับเราเลยใช้นะครับรถไฟฟ้าขออนุญาตใช้รถไฟฟ้านำทุกท่านนะครับขึ้นไปสู่นะครับชั้นบนสุดของน้ำตกตาดกวางซีก็คือชั้นเจ็ดนั่นเองนะครับไปยังลานจอดด้านบนเลยนะครับ วัยสวของเราสูงวัยของเรานะฮะแต่ก็มีใจท่องเที่ยวนะครับนี่พามาถึงที่นี่แล้วนะครับบริเวณลานจอดบนชั้นเจ็ดของน้ำตกตาดกวางซี จากจุดนี้นะครับเดินประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็จะถึงบริเวณน้ำตกแล้วนะครับจุดที่เป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็พาทุกท่านนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็ชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงามนะครับ แล้วก็เสียงอันกึกก้องของน้ำตกตาดที่นี่นะครับตาดกวางซี ซึ่งในวันที่เราไปนะครับก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ก็ยังมีน้ำนะครับมากมายนะครับบริเวณน้ำตกให้เราได้เห็นความสวยงามของน้ำตกตาดกวางซีที่นี่นะครับแล้วชื่นชมกับไอเย็นนะครับกับธรรมชาตินะครับรับโอโซนกันสวยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พาทุกท่านนะครับไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับที่คาเฟ่พูนสุขนะครับวิวเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเข้าไปติดตามด้วยกันนะครับ มาถึงนะครับก็พาทุกท่านนะครับรับประทานอาหารในห้องแอร์นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นคาเฟ่นะครับมีทั้งร้านอาหารนะครับมีร้านกาแฟมีที่พักนะครับแล้วก็มีวิวที่เป็นทุ่งนานะครับมีด้วยกันเกือบสามร้อยไร่นะครับแล้วก็ มีวิวบรรยากาศแบบนี้ทั้งปีนะครับผมพูดคุยกับเจ้าของนะครับก็ มีวิวแบบนี้ทั้งปีนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะเป็นส่วนการเก็บเกี่ยวก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าได้มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ กับคาเฟ่พูนสุขหลวงพระบางนะครับหลังจากนั้นนะครับพาทุกท่านกลับเข้าเมืองมาครับ มาที่พิพิธภัณฑ์นะครับหลวงพระบางนะครับซึ่งเป็นพระราชวังเก่าแล้วครับแล้วก็มี นะครับ ที่ ประดิษฐานนะครับพระบางนะครับซึ่งเป็นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทุกคนในประเทศลาวนะครับนับถือนะครับหลวงพระบางนะครับก็นับถือด้วยสูงสุดเลยนะครับกับพระบางนะครับที่นี่ก็คือหอพระบางนะครับ รับชมไกด์ท้องถิ่นบรรยายนะครับในเรื่องราวต่างๆของเมืองหลวงพระบางนะครับแล้วก็จะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชม ในพระราชวังเก่านะครับ ให้เวลาทุกท่านนะครับได้เยี่ยมชมนะครับ ในพระราชวังเก่านะครับ ดูความสวยงามของสถาปัตยกรรมสมัยก่อนสมัยโบราณนะครับ มาที่นี่ห้ามพลาดเลยนะครับกับที่นี่นะครับ หลังนั้นก็พาท่านพักผ่อนนิดนึงกับนะครับคาเฟ่อเมซอนหลวงพระบางนะครับ หลังจากนั้นก็ไปจุดเช็คอินต่อไปเลยพลาดไม่ได้กับที่นี่ครับ วัดเชียงทองนะครับ ที่นี่ก็อย่างที่ทราบกันนี่ฮะตรงนี้แหละครับ
มองแบบเผลอๆเผลอๆ
<laughs> ป่องเยี่ยมนะฮะตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับ
สุดหล่ออยู่ทางซ้ายผู้ชายอยู่ทางขวา
ก็มาถ่ายรูปเช็คอินกัน ทุกๆท่านเลยนะครับ
ไปคู่ไหมครับอาจารย์ขึ้นเลยนะ
หลังจากนั้นครับพาทุกท่านลงที่ท่าเรือนะครับ ขึ้นท่าเรือที่หลวงพระบางนะครับ เพื่อจะไปรับประทานอาหารเย็นนะครับ แล้วล่องเรือชมแม่น้ำของนะครับ รับประทานอาหารไปด้วยจิบจิบเบาๆร้องเพลงคาราโอเกะร่วมกันสนุกสนานนะครับ พักผ่อนผ่อนคลายนะครับบริเวณสองฝากฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งเชียงแมนฝั่งหลวงพระบางนะครับ กลางลำน้ำของนะตัดภาพกันมาตอนเช้าเลยครับ กับไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้นะครับ ที่นี่ครับ ตักบาตรข้าวเหนียวยามเช้านะครับ ก็ร่วมกันทำบุญนะครับ ตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ ที่หลวงพระบาง หลังนั้นก็พาทุกท่านเดินตลาดเช้าหลวงพระบางนะครับ หาซื้ออะไรต่างๆนานาในวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ จากนั้นก็จะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นรถไฟไปสู่เมือง สิบสอง ปันนา
สวัสลี สูเจ้าสุขสบายดี ยินดีต้อนรับสูเจ้ามาแอ่วเมืองสิบสองปันนา ข้อยจื่อว่าอีติ๊บ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราไปดูครับว่าที่ สิบสอง ปันนา มีอะไรสนุกๆให้รอเราอยู่นะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สบายดีทราเวลครับ